สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องมด Modmaker นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นเกมที่พลอยอะไม่ได้เล่นมานานแล้วนะทุกคนก็คือเกม Line Chef นั่นเองอะค่ะ ตอนนี้ก็คือมีเมื่อครั้งล่าสุดที่เล่นอะเหมือนจะมีเกมมาใหม่ชื่อแบบเป็น Puzzle นะคะ ก็แบบชอบเล่นมาก เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกัน ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วประมาณครึ่งปีได้มั้ง ใช่ค่ะ เหมือนจะหายจาก Line Chef ไปเลยอะไรเงี้ย มาเดี๋ยวมาลองกัน ปึ้ง ปึ้ง โอเค พลอยอะจะชอบเล่น puzzle มากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันสนุกมาก รู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ หรือว่าถ้าเราเครียดจากด่านหลักๆของเขาอะ ก็มาเล่น puzzle ก็ได้ มันก็จะแบบคลายเครียดไปนะคะ หลายคนบอกเครียดหนักกว่าเดิมอีกค่ะพี่พลอย <laughs> โอเค นะคะ เนี่ยคือ Line Chef ก็คือ ถึงแม้ว่าพลอยจะเลิกเล่นน่ะ แต่ว่าพลอยไม่เคยลบเกมนี้ออกจากเครื่องเลยนะ คือมันเป็นเกมที่แบบมันน่ารักอะ แล้วพอสมมติว่าถ้าเราลบแล้วเรามาเล่นใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็กลัวว่ามันอะจะไปแบบกลับไปสวิตช์เริ่มแบบด่านแรกเลย ด่านดั้งเดิมก็คือแพนเค้กเลยตั้งแต่เกาะแรก เราก็เลยไม่กล้าลบมัน เพราะว่ากว่าจะผ่านอุปสรรคมาได้แต่ละด่านคือแบบหัวร้อนหนักมาก เคยหัวร้อนจนถึงขนาดที่ว่าแบบเครื่องโทรศัพท์เข้ากำแพงอะ เพราะว่าโมโหมันไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโมโหหนักมาก แต่ก็เออผ่านมันมาได้อะ มันเหมือนเกมจะรู้ว่าถ้าเราแพ้บ่อยๆอะ มันจะมีหนทางที่แบบ เออทำให้เราแบบผ่านด่านนั้นมาได้ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วก็ความอดทน แต่ว่าด้วยความที่เกมมันน่ารักมากๆอะ เราก็แบบเออไม่ลบอะไรเงี้ย โอเค ไปกันต่อเสร็จแล้ว ตึ้ง อืม เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเนาะ ก็จะมาเล่น puzzle ให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ทำความรู้จักกับพลอยไปด้วยเนาะ เพราะว่าพลอยก็เพิ่งเริ่มทำช่องนะคะ แล้วก็เออชอบเล่นเกม Line Chef นี่แหละ ก็เลยห่างหายไปนาน แล้วก็ไม่มีคนแบบว่าอัพเท่าไหร่ ก็เลย โอเคมาเล่นเผื่อว่ายังมีคนที่แบบยังสนใจที่จะเล่นอยู่ บางทีบางคนก็คือแบบ โอ้ยขยันเล่นจนแบบเวลตันด่านตันหมดแล้ว คือแบบเออรอด่านใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ นับถือมากๆก็คือเก่งมากจริงๆ ส่วนพลอยก็จะทุลักทุเลต่อไป <laughs> โอเคค่ะ เอ๊ะ เชอรี่ เอ๊ะ ไม่นะ จะตายไม่ได้นะ วี ซุมนี้ทำกับเรานะนี่ มา นี่ ความเป็นไปได้ ติ้ง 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 โอเค ถ้าเรากลัวเราจะยืนอยู่จุดเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะเอามันลงมา อุ๊ย อ่ะ ปึ้ง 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 ลุ้นมากในการที่จะเอาลงมาแต่ละตัวเนี่ย ลุ้นสุดๆอ่า ใบไม้ ใบไม้อยู่ไหน อ่า แครอทก่อนละกัน อ่า น้องกล้วย คือพลอยไม่กล้าเอาตรงน้องนมอะลงมาเว้ย กลัวมันจะแบบ เพราะว่านมอีกอันหนึ่งอะมันจะอยู่ไกลมาก เรากลัว อ่า เอาน้องเชอรี่ก่อนละกัน สุดท้ายนมก็ลงมาอยู่ดี เอา เอาตัวที่มีความเป็นไปได้ที่สุด ความเป็นไปได้ที่จะไม่แพ้จ้า ปึ้ง โอเค ไอศครีมหนูอยู่ไหนอะลูก ไอสตรอเบอรี่แหละ อ่ะ ลงมา อุ๊ย อุ๊ย เธอฉันลุ้นมาก แต่ยังไม่เห็นความเป็นไปได้เลยตอนนี้ แกทุกอย่างมันอยู่ลึกไปหมด เฮ้ย ทำไงดี เสียงเหรอ เสียงจริงหรือเปล่า มีใบไม้ มีไอติมตอนเนี้ย แต่ไม่เห็นเลยอะ เห็นที่มันเป็นพุดดิ้งแต่ว่ามันอยู่ลึกเกิน เดินลงมาฉันก็แพ้ดิ ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยอยู่นะคะข้างๆ แต่ว่า อุ๊ยตายแหละ ลองเสี่ยงดูก็ได้อะ จัดไป อุ๊ย เหมือนโชคเข้าข้าง อุ๊ยตายแล้ว I love you นะ มีใบไม้ แต่ต้อง โอ๊ย จะต้องหาใบไม้ อ๋อ อันนี้ก็คืออันนี้ โอเค โอเค ปึ้ง ลงมาใหม่ ปึ้ง โอเค เราดึงใบมาแล้ว ต่อมาบลูเบอรี่ค่ะ น้องไข่อยู่ลึกอะ แล้วก็จะมีน้องอะโวคาโด โอเค งั้นเอาน้องอะโวลงมาก่อน ปึ้ง แล้วก็น้องพุดดิ้งค่ะ แล้วก็น้องหมี แล้วก็น้องไข่ออมเล็ต แล้วก็น้องกล้วย เฮ้ยเธอ ถ้าไม่มีตัวช่วยคือฉันตุยอะ ปึ้ง โอเค เลิศ จบครบจริงๆลุ้นมาก ต่อไปก็คือความสามารถล้วนๆ มาค่ะ อะไรลงก่อนดีอะทุกคน เคล็ดลับก็คือเราจะไม่เอา เอ้ย แฮมเบอร์เกอร์มาได้ยังไง มือลั่นเวอร์ มา เฮ้ยลุ้นอะ แล้วน้องกล้วยอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย น้องไอติม จะว่าไปก็อยากกินไอติม อืม มา น้องกล้วย น้องกล้วย ฉันพูดน้องกล้วยแต่ฉันไปกดไอติม โอ้ สมอง เฮ้ย ทุกคน เอาอะไรลงมาดีอะ สตรอเบอรี่ไหม นี่มีอะโวคาโด แต่ฉัน อ่ะ เจออะโวคาโด แล้วก็อะบลูเบอรี่ลงมา ใบไม้จ้ะ แล้วก็น้องกล้วย น้องนม เชอรี่ ปัง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าแบบ ไม่ได้ยาก เลิศที่สุด โอ้ย ลุ้น หรือเป็นเพราะว่าพลอยไม่ได้เข้ามานานแล้วหรือเปล่า มันก็เลยให้ง่ายทำให้พลอยตายใจ ที่จะแบบ เอ้ยง่ายดี หุยน่าเล่น อะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งจะเจอด่านยากที่แบบ หัวร้อน เล่นยังไงก็ไม่ผ่าน ตัวช่วยก็ไม่มี อันนั้นคือแบบ อะไรเนี่ย ไปยังไงต่อดีล่ะ โอ้ย คือพลอยไม่สบายนะตอนนี้แบบเสียงถ้าเสียงอู้อี้แสดงว่าแบบน้ำมูกตันนะจ๊ะ ขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนภูมิแพ้ขึ้นหนักมาก ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วง อาชิบ สตรอเบอรี่ มา น้องใบ อืม น้องดังโง่ ไม่เห็นอีกไม้นึงอ่ะ ไม่กล้าเสี่ยงเอาน้องลงมาเลย อ่า น้องหมี ที่ตัวติดกันเนี่ยเพื่อนๆก็คืออย่าไปเอาลงมานะ เพราะว่ายิ่งเราชั้นแบบยิ่งเข้าไปในส่วนที่มันลึกอ่ะ มันจะยิ่งไม่มีที่แบบว่าที่มันเหมือนกันอ่ะ ถ้าเราเอาลงมาก่อนอ่ะ เราจะแบบไปต่อได้ยากมาก เพราะเราแบบแมทกันหมดแล้วอะไรเงี้ย น้องงงอะไรคะพี่พลอย พอแบบพี่พูดอะไรน้องไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนะ เอ่อ สตรอเบอรี่ น้องกล้วย เอาน้องกล้วยลงมาแต่เราไม่เห็นกล้วยอีกอย่าง เอ้า น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่า เออ มีน้องแครอทด้วย โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ อืม ชึบ อ่า โอเค พยายามเอาตัวที่มันซ้อนๆกันอะออกมาก่อนนะทุกคน แล้วก็เป็นแฮมเหรอ อ่ะ แฮมเบอร์เกอร์น่าจะ ชึบ โอเค ชึบ อืม ปึ้ง เห็นไหม พอยิ่งลึกขึ้นอะ หน้าหมีสมมติถ้าเราเอามาเจ๊งโบ้ง เคล็ดลับก็คือเหมือนจะต้องแบบถัวเฉลี่ยในแต่ละพื้นที่ที่มันทับซ้อนกันอะ ไม่ใช่เอาแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งลงมาทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันจะติดกันก็ตาม มันจะเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะทุกคน มันลวง ปึ้ง โอเค เลิศที่สุด โอเค สุดท้ายแล้ว เพราะว่าไฟเราจะหมดแล้ว กล้วย มันเงียบเนาะ พอดีแบบ iPad พัง ไม่มีแบบเปิดเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นฟีลแบบเงียบๆอะ อ่ะ อุ๊ย ลูกพีช ตายแล้ว ระวังกับดักให้ตัวเองละหนึ่งนะ มาดูว่าจะแก้ได้ไหม อุ๊ย ยากอยู่นะ น่าจะทับซ้อนกันค่อนข้างเยอะ อ่ะ อันนี้ก่อน แล้วก็ปึ้ง หมี อ๋อ ถ้าเอาน้องอโวลงมา ยากเพราะน้องอโวอยู่ลึกมาก เอามาดูน้องแฮมเบอร์เกอร์ เนี่ย ไม่ชอบอะไรที่เราจะไม่เห็นข้างในอีกอะ โดยเฉพาะแบบที่มันจะอยู่โดดเดี่ยวเห็นไหม แล้วมันจะซ้อนๆกันอะ คือเราไม่เห็นว่าข้างล่างเป็นอะไร แล้วเราจะต้องมาลุ้นอะ เหมือนเสี่ยงดวงว่า เออ เปิดมาแล้วจะเจออะไร อ่า อันนี้น่าจะอยู่ลึกเกินนะเธอ ลองเสียงเปิดปะ ที่จริงได้แต่ว่า เนี่ยก็จะเห็นน้องอโวใช่ป่ะ น้องอโว แล้วก็ใบไม้ก็จะเอาลงมาได้แต่ว่า เอ้ย น่าจะได้นะ อ่ะ ลองดู จะวางยาตัวเองไหมเนี่ย อ่า โอเค มีแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์น้องอยู่ลึกอะ เอ้ย เอาน้องหน้าเป็ดออก นี่มันต้องมีทางนะทุกคน เรารู้แล้ว ต่อไปคือน้องส้มๆ น้องไอติมก็อยู่ลึกแฮะ ไม่ได้อะ เพราะทุกคนแบบ ทุกคนเอาอะไรลงมาดี แย่ละ เราเห็นความเป็นไปได้อยู่อย่างหนึ่ง เฮ้ยทุกคนเราตุยแน่ อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวนะ น่ะ โอเค ไม่อยากใช้ตัวช่วยเลย อ่ะ ปึ้ง แล้วก็ปึ้ง ก็เป็นเชอรี่ แล้วเราจะเอาน้องกบลงมาแบบนี้ อ่า ถึงที่อยู่ในกระดานก็คือพุดดิ้งกับน้องแฮมเบอร์เกอร์ โอเค ได้แหละ อืม โอเค งั้นเอาน้องกล้วยลงมา แล้วก็มีพุดดิ้ง แล้วก็กล้วยสอง แต่ตอนเนี้ย อ่ะพอเห็นน้องพุดดิ้งแล้ว โอ้โห รอบเนี้ยคือพลอยแพ้แน่เลย ใช่ ไม่แต่โชคดี แต่ว่าน้องพุดดิ้งก็คือถูกทับซ้อนไปแล้ว น้องบลูเบอร์รี่ก็อยู่ลึกอีก น้องส้มนี่มองไม่เห็นทางเลย โอ้ยหายใจไม่ออก น้องนมหมอ ที่จริงใช้ได้แต่ว่าต้องดูโฆษณา ใช่ เอ้ยตายแล้ว โอเค รู้สึกว่าไฟมันหมดแล้วนะคะ ต้องต้องรอเขาชาร์จนะ โอเคจะ